เมื่อวันเสาร์ทีมไบรท์โรแมนต์จัดคอนเสิร์ตมีเจิมด้วยไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องเจิมด้วยเขาเท่านั้นอาจารย์วรุณนะครับไม่ทราบว่าถูกต้องไหมครับผมก็บอกแล้วอย่าไปยุ่งพวกนี้มากครับคุณออกไปห่างๆไปเลยครับคุณเชื่อเถอะ ฟังปากนัชชานะคะ ถ้าคุณไปเชื่อมันนะครับไปทางกับมันกับผมเนี่ยไปคนละที่ เชื่อผมอ้าวผมไม่ได้บอกมันลงนรกนะผมอาจจะลงนรกก็ได้ แต่รับรองมันกับผมไปคนละที่ถ้ามันไม่กลับใจใหม่นั้นไปบอกมันสองตัวให้กลับใจใหม่ด้วยนะครับ อาจารย์คะทำไมคนที่อยู่ในไฟหรือเชื่อเรื่องการเจิมด้วยไฟพอเราบอกว่าเขาสอนผิดแต่เขากลับไม่เชื่อเราคะ เราก็บอกการเจิมเขาสูงคนอื่นคือเขาบอกว่าการเจิมเขาสูงคนอื่นเขาจะเถียงว่าเขา ล้มลงแล้วได้เห็นพระเยซูคริสต์เห็นนิมิตค่ะโอ้ก็เรื่องแต่เขาครับคุณยึดมั่นในความจริงก็พอคุณเฟรตี้นะครับ ชื่ออ่านแล้วไม่ถูกเปล่าเฟรตี้ คุณยึดมั่นในพระคำของพระเจ้าก็พอส่วนเขาเป็นยังไงเดี๋ยวพระเจ้าจัดการเขาเองนะแต่ถ้าคุณจะช่วยเหลือเขาคุณมาเรียนหลักการแล้วก็ค่อยอธิบาย